โอเคนะคะเมื่อกี้สวัสดีท่านด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ มาสอนวาด หลังจากที่เราสอนวาดโครงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาสอนการวาดแบบใบหน้าเลย แล้วก็วาดใบตัวด้วยอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็เราก็ใส่กระดาษมาอีก แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะให้มันอ่อนถามว่าอ่อนยังไงทำให้สีมันอ่อนยังไง ก็ตรงเนี้ยไอ้ตรง100ตรงเนี้ยเนี่ย อะไรเพอะไรสักอย่างให้ปรับให้มันเป็นสีอ่อน ปรับประมาณไหนก็ได้นะ แล้วแต่คน ถ้าเกิดปรับมากเกินไปมันก็มองไม่เห็นนะ โอเค ประมาณนี้เลย โอเค เอ้ย เดี๋ยวขอปรับมาอีกนิดนึง โอเค เราก็มา แล้วเราก็มาใช้ <coughs> อะไรดี ใช้อันนี้แหละ แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันมาเป็น3นะคะ แล้วเราก็ต้องใช้สีอื่นนะ ถ้าเกิดปรับแล้วมันได้เป็น สีที่มันไม่เหมือนกันอะวาดแล้วมันไม่เหมือนกันก็ตามใจนะ โอเคเราก็ใช้เมาส์หนูเหมือนเดิม โอเคนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประมาณนี้ ตอนแรกมันจะไม่สวยนะ เวลาวาดใบหน้าแบบนี้มันจะไม่สวยนะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะ ประมาณนี้วาดเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดไม่เท่ากันก็ลองวาดประมาณแบบ ประมาณนี้ ถ้าเกิดเสียงมันกระตุกมากก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ โอเค มาตรงนี้ต่อ แล้วก็มา เดี๋ยวค่อยวาดใบหน้าที่หลังนะคะ ขอให้วาดตรงนี้ให้เสร็จก่อน มาวาดชุดด้วย นี่ เวลาหน้าร้อนมันต้องประมาณไหนอะ เราไม่เอาหน้าร้อนดีกว่า เอาเสื้อแบบหน้าหนาว หน้าหนาว หน้าหนาว <laughs> ซึ่งเราจะมาวาด Enderman ในร่าง ผู้หญิงนะคะ เพราะไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะวาดเฉยๆ ไม่รู้ว่าเหมือนเปล่า ประมาณนี้เลยนะคะ Enderman ร่างผู้หญิงมันก็ประมาณ นี้ ตัวความจริงมันต้องตัวสูงกว่านี้นะ แต่ว่าขี้เกียจวาดให้มันสูงมาก Enderman ร่างผู้หญิงมันน่าจะใส่ประมาณแบบ ลืมละ แล้วก็พอวาดประมาณนี้ใช่ปะโอเค เสร็จแล้วแล้วก็ วาดตรงนี้ต่อ นะ แล้วก็ตรงนี้ เราก็มาวาดเป็นกระโปรงนะคะ เปิดการีน่าค้างไว้ซะด้วย ลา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  โอเคนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มา แล้วเราก็ประมาณนี้ มาประมาณนี้ <laughs> มันเหมือนคนวาดแบบเร่งรีบอะ เหมือนเลย แต่ว่าคือไม่ได้เร่งรีบนะ คือมันวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่เร่งรีบ โอเคนะ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วเราก็มาตรงขานะคะ ส่วนขาเราก็ไม่รู้สินะ วาดไม่เป็นเหมือนกัน วาดประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเค เก โอ้คนกำลังอัดคลิปอยู่พอดีเลยเนี่ย อัดคลิปอยู่ ยังเถอะ โอเค โอเคนะคะ ก็หลังจากที่เรากลับมากันอีกรอบนะคะ แล้วก็จะมาวาดต่อเลยดีกว่า เพราะว่าประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ปะ คือเมื่อกี้ไปรับสายเพื่อนมา เพื่อน โทรมา ไม่ใช่เพื่อนอะรุ่นพี่ โอเคนะ แล้วก็มาวาดตรงคอตรงนี้นะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็วาดประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อันนะ แล้วก็วาดขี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 ดมา โอเคนะคะ พอเราวาดประมาณนี้เสร็จใช่ปะ มือก็ประมาณแบบ แหลมแหลมนิดนึง แล้วคือเราวาดมือไม่ค่อยเป็นนะ คือว่าคราวนี้คือ Enderman ร่างผู้หญิงมันจะไม่ค่อยเห็นมือ มันจะเห็นแต่นิ้วที่มันโผล่มา ก็เลยพอวาดได้อยู่ วาดประมาณนี้นะ คลิปนี้อาจจะนานพอสมควร บางทีก็ต้อง เราขอวาดตรงมือ ให้เสร็จนะคะ แป๊บหนึ่ง วาดยากจัง โอเคนะคะ หลังจาก ที่ เราวาดมือเสร็จ ก็วาดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรา part หน้าเดี๋ยวเรามาสอนวาดหน้าดีกว่า คือสอนวาดแค่ตัวประมาณนี้อย่างเดียวก่อน ไม่ไหวจริง มันเดี๋ยวมันหมดเวลาไว้ตรงเนี้ย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย